ครับ
ซีรีส์
ครับ
เป็นไงบ้างตื่นเต้น
สบายดีร้อนครับ
อากาศร้อนเข้าใจ
ถามเรื่องอะไร
ถามเรื่องซีรีส์ค่ะวันนี้ได้เลิก
ขอซีรีส์จะดีพี่สนุกโอเค เป็นความภูมิใจของทุกๆคนนะครับผมว่าการที่คอนเทนต์ไทย สามารถ joint venture หรือว่า co-pro กับต่างประเทศได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนควรภูมิใจนะครับในนามของวัน31ขอโทษเสียงไม่ค่อยดีวันนี้ ในนามของวัน31เราคิดว่าการทำคอนเทนต์ไทยที่เป็น hyper local เนี่ยแล้วก็ to the world เนี่ยเป็นความพยายามที่เราทำมาตลอดนะครับเรื่องนี้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดนะครับความไทยต้องเดินทางไกลไปทั่วโลกให้ได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับDecalcomania หรือทวินร่างฉันวิญญาณเธอก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายนะครับจากสิงคโปร์เองที่มา JV Joint Venture แล้วก็ Co-production นะครับ เรื่องดีมากๆนะครับแล้วก็ เขียนนะครับจากเวอร์ชันเดิมที่เป็นภาษาอังกฤษ